ช่วงเวลาตอนตีสองที่ผ่านมาค่ะ ทั้งหน่วยกู้ชีพกู้ภัยได้รับแจ้งเหตุนะคะ ว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่บริเวณโรงแรม จากนั้นก็มีการระดมทั้งรถดับเพลิง เจ้าหน้าที่เข้าควบคุมสถานการณ์อย่างเร่งด่วนค่ะ เบื้องต้นนะคะมีรายงานเข้ามาบอกว่าเพลิงได้ลุกไหม้บริเวณส่วนหนึ่งของอาคาร ซึ่งอยู่ภายในโรงแรม ก็คาดว่าเป็นส่วนของการให้บริการสปา ซึ่งเป็นอาคารที่สร้างด้วยไม้และปูนทำให้เพลิงนั้นโหมลุกไหม้อย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรงค่ะ เพราะว่ามีส่วนทั้งเป็นอาคารไม้ติดไฟอย่างรวดเร็วนะคะ ต่อมาในช่วงเวลาตอนประมาณตีสามห้าสิบนาทีก็สามารถที่จะควบคุมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัดได้ แต่ก็ยังคงมีเชื้อไฟปะทุอยู่นะคะ ในส่วนของอาคารอยู่บางจุดเหมือนกัน ทางเจ้าหน้าที่ก็ดับเพลิง ต้องระดมกำลังฉีดน้ำเลี้ยงเอาไว้อย่างต่อเนื่องค่ะ เพื่อที่จะระบายทั้งควันแล้วก็ความร้อนด้วย ส่วนสาเหตุตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่นะคะ พิสูจน์หลักฐานเนี่ยเข้ามาตรวจสอบแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอในการชี้ชัดลงไปอีกครั้งหนึ่งเรื่องของสาเหตุ ส่วนมูลค่าความเสียหายตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะระบุได้นะคะ
ครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยในช่วง เก้านาฬิกานะครับที่ผ่านมาทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของหน่วยงานต่างๆนะครับยังคงระดมน้ำฉีดสกัดเพลิงเพื่อจำกัดเชื้อไฟนะครับที่บางจุดยังพบว่ามีการปะทุอยู่แม้จะควบคุมสถานการณ์ไว้ได้แล้วนะครับเนื่องจากว่าสภาพอากาศส่วนใหญ่เป็นโครงสร้างที่ทำจากไม้สักโบราณนะครับเอ่อคือ คือโครงสร้างของโรงแรมส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นไม้สักใช่ไหม
ค่ะ อืม
แล้วก็เรื่องของสภาพอากาศที่ณตอนนี้มันค่อนข้างร้อนนะนะก็เลยทำให้บางจุดเนี่ยนะครับยังมีเปลวไฟลุกไหม้อยู่โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้กันพื้นที่เกิดเหตุไปแล้วนะครับเพื่อรอให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งเจ้าหน้าที่ของสำนักงานประกันภัยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้งนะครับ
ค่ะ เบื้องต้นไปสำรวจนะคะ อาคารที่ได้รับความเสียหายก็พบว่าเป็นในส่วนของการให้บริการสปา แล้วก็มีอาคารที่เชื่อมกันอยู่หลายหลัง มีพื้นที่อยู่ประมาณ ห้าร้อย ตารางวาที่ได้รับความเสียหายทั้งหมดนะคะ สำหรับโรงแรมดาราเทวีตอนนี้หลังจากที่ถูกฟ้องร้องล้มเลิกกิจการไปในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า แต่ว่าล่าสุดก็มีบริษัทสยามเอสเตทดาราเทวีจำกัดที่เข้ามาประมูลแล้วก็ซื้อไปในมูลค่าประมาณ สามจุดเก้า พันล้านบาทแต่ยังไม่ได้เปิดให้บริการห้องพักและกิจกรรมอื่น มีเพียงส่วนของคาเฟ่ด้านหน้านะคะ ตรงทางเข้าเท่านั้นที่ยังคงเปิดให้บริการอยู่ค่ะ ส่วนทางด้านคุณศิวกรบัวป้องรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมกับทั้งปกครองอำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะ ลงพื้นที่พร้อมกับหัวหน้าปภ.ของเชียงใหม่ โยธาธิการแล้วก็ผังเมืองพิสูจน์หลักฐานสภ.แม่ปิง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ไปตรวจสอบถึงสาเหตุที่แท้จริง ทางด้านโยธาธิการและผังเมืองออกมาเปิดเผยค่ะ บอกว่าอาคารของเอกชนที่ไม่มีผู้ที่อยู่อาศัย ไม่กระทบกับชุมชนผู้ที่อยู่อาศัยโดยรอบนะคะ ขณะนี้มีการฉีดน้ำเลี้ยงในพื้นที่ที่เกิดเหตุเพื่อป้องกันอัคคีภัยจะระอุซ้ำค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราตรวจสอบเรื่องของสาเหตุกันต่อนะคะ ว่าเป็นเพราะอะไรค่ะ
อืม ครับ